ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ถ้าก้าวไกลแก้ม.112 โค้งสุดท้ายเนี่ยใครพลาดแทบไม่มีโอกาสให้แก้ตัว หลังจากพรรคก้าวไกลใช้แคมเปญหาเสียงเปลี่ยนประเทศไทยมานานหลายเดือน นัยยะการเปลี่ยนถูกแปลความค่อนข้างหลากหลาย แต่หลักๆแล้วนักการเมืองในพรรคก้าวไกลและมวลชนพรรคได้พูดถึงการเปลี่ยนประเทศไทยไปในทิศทางที่ไม่เหมือนเดิมนั้นหมายถึงไม่เหมือนประเทศไทยที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แม้พรรคก้าวไกลจะนำเสนอนโยบายที่มีความก้าวหน้าหลายนโยบายอาทิปรับปรุงโครงสร้างภาษีของประเทศปรับปรุงกฎหมายที่ดินนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ภาพจำหลักนโยบายพรรคก้าวไกลคือแก้ม.112 ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามกับพรรคก้าวไกลมีภาพจำนี้ มวลชนสนับสนุนพรรคก้าวไกลก็มีภาพจำนี้เป็นภาพจำหลักในการมองพรรคก้าวไกล นั่นหมายความว่าพรรคก้าวไกลคือความคาดหวังของประชาชนจำนวนหนึ่งที่จะแก้ไขม.112 เพื่อลดระดับการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ลง ส่วนเป้าหมายแม้พรรคก้าวไกลจะอ้างว่าเพื่อปกป้องสถาบันจริงหรือไม่ การนำประเด็นนี้มาหาเสียงเลือกตั้งพรรคก้าวไกลไม่เคยพูดถึงรายละเอียดว่าจะแก้ไขอย่างไรกำหนดโทษไว้ในระดับไหน แต่คำตอบตอนนี้อยู่ที่ร่างแก้ไขม.112 ที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอเข้าสภาครับ สาระสำคัญมีอะไรบ้าง ย้ายความผิดฐานมาตรา 112 ออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ไม่กำหนดโทษขั้นต่ำรวมทั้งสามารถพิจารณาลงโทษปรับแทนการจำคุกเพื่อให้ได้สัดส่วนกับความผิด การกระทำความผิดต่อพระมหากษัตริย์เดิมจำคุก 3-15 ปีแก้ไขโทษจำคุกเหลือไม่เกิน 1 ปี หรือมีโทษเพียงปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การกระทำความผิดต่อพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เดิมจำคุก 3-15 ปี แก้ไขโทษจำคุกเหลือไม่เกิน 6 เดือนหรือมีโทษเพียงปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ พรรคก้าวไกลเสนอโทษเท่านี้อ้างว่าเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลทั่วไปนำฐานความผิดนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองกลั่นแกล้งผู้อื่นหรือนำไปใช้โดยไม่สุจริต แต่พรรคก้าวไกลไม่ได้ระบุว่าแล้วที่ไม่สุจริตเช่นมีเป้าหมายล้มล้างสถาบันจะทำอย่างไร ส่วนการฟ้องร้องคดีจากเดิมประชาชนทั่วไปสามารถฟ้องร้องคดีนี้ได้ ก็แก้ไขให้เฉพาะสำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์ รวมถึงกำหนดให้ความผิดในลักษณะนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็หมายความว่าให้สำนักพระราชวังเผชิญหน้ากับประชาชนโดยตรง คดียอมความได้คืออะไร ความผิดอันยอมความได้ หรือความผิดต่อส่วนตัว หมายถึงคดีอาญาประเภทซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อเอกชนคนหนึ่งคนใดเป็นส่วนตัว เป็นคดีที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือสังคม ใช่ครับ พรรคก้าวไกลต้องการแก้ไขม.112 เพื่อให้คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นความผิดระหว่างคนทำผิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น สถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากรัฐใดๆทั้งสิ้น ไม่ต่างจากคดีหมิ่นประมาทระหว่างบุคคลธรรมดา ส่วนความผิดใดเป็นความผิดอาญาอันยอมความได้นั้น กฎหมายระบุไว้ชัดเจน เช่น ความผิดฐานยักยอก ฉ้อโกง หมิ่นประมาท ทำให้เสียทรัพย์ อนาจาร ข่มขืนกระทำชำเรา ออกเช็คโดยเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินเป็นต้น หากพรรคก้าวไกลสามารถแก้ไขม.112 ได้สำเร็จ ความผิดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มความผิดข้างต้นนี้ นี่คือความต้องการของพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่ ความผิดอาญาอันยอมความได้ เจ้าพนักงานของรัฐจะดำเนินคดีได้ก็ต่อเมื่อผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานตามกฎหมายเสียก่อน และต้องร้องทุกข์ภายในกำหนด 3 เดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำผิด หากพรรคก้าวไกลสามารถแก้ไขม.112 ได้สำเร็จ ความผิดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยสำนักพระราชวังต้องแจ้งความภายใน 3 เดือน หากเลยกำหนดถือว่าคนที่ละเมิดสถาบันไม่มีความผิด ร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลยังมีบทยกเว้นความผิดและยกโทษไว้อีกด้วย คือยกเว้นความผิดหากเป็นการติชม แสดงความคิดเห็นโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ และยกเว้นหากพิสูจน์ได้ว่า ข้อที่หาว่าเป็นความผิดนั้นเป็นความจริง แต่ห้ามไม่ให้พิสูจน์เรื่องความเป็นอยู่ส่วนพระองค์ และการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน บทยกเว้นนี้ได้สร้างคำถามตัวโตๆย้อนกลับไปยังจุดประสงค์ในการแก้ไขม.112 ว่าคืออะไร ประชาชนที่ใช้ชีวิตสุจริตไม่คิดโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีความคิดที่จะแก้ไขม.112 ตั้งแต่แรก แต่กลุ่มคนที่ต้องการแก้ไขม.112 มีความเกี่ยวโยงกับกลุ่มคนที่กระทำความผิดม.112 และโยงกับกลุ่มที่ต้องการล้มล้างสถาบัน เป็นหนึ่งในความเชื่อว่านี่คือการเปลี่ยนประเทศไทย ประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานหมิ่นประมาทมาตรา 326 บัญญัติว่า ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากพรรคก้าวไกลสามารถแก้ไขม.112 ได้สำเร็จ ความผิดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจะไม่ต่างไปจากคดีหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไป สถานะทางกฎหมายของพระมหากษัตริย์ไทยถูกลดลงมาเท่าบุคคลธรรมดา หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลมองว่า การแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 คือก้าวแรกของการล้มล้างการปกครองและสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีโอกาสเป็นเช่นนั้นได้ โอกาสที่ว่าคือหากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ